Slalom นะครับเป็นสถานีที่จะฝึกความคุ้นชินในเรื่องคันเร่งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับรถ Cruiser เนี่ยนะครับฐานล้อเขายาวนะครับเวลาที่เราตั้งสถานีฝึกกันนะเราก็ตั้งให้มันห่างหน่อยนะครับ ส่วนท่านั่งนั้นนะโดยปกติ Cruiser เนี่ย จะนั่งเยื้องไปทางด้านหลังนะครับทำให้น้ำหนักถ่ายลงหลังเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝึกเนี่ยเราควรที่จะต้องทำท่านั่งหรือครับเตรียมท่านั่งให้กระชับนะครับเพื่อที่เตรียมที่จะรับกับแรงโดยอาจจะโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะที่เดินคันเร่งนะครับ ส่วนเวลาฝึกในสถานีนะครับคำแนะนำก็คือให้มองไปไพลอนที่3นะครับเมื่อเราเข้าไพลอนแรกให้มองไพลอนที่3แล้วก็สร้างลายอ้อมไปนะครับอย่าเข้าชิดกับไพลอนมากเกินไปเพราะจะทำให้วงเลี้ยวไม่พอนะครับ ในช่วงแรกเราก็ฝึกใช้คันเร่งนะครับฝึกสายตานะครับฝึกการสร้างลายไปก่อนให้คุ้นชินนะครับ หลังจากที่เราคุ้นชินแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มคันเร่งนะครับให้แรงขึ้นได้นะครับถ้าเราใช้คันเร่งมากขึ้นนะครับ มันก็จะเกินนะครับเราก็ฝึกการใช้เบรกหลังควบคู่กันไปด้วยได้นะครับในจังหวะที่ยกคันเร่งจะพับก็ ใช้เทลเบรกหลังช่วยนะครับพอผ่านโค้งไปแล้วนะครับปล่อยเบรกหลังแล้วก็ เดินคันเร่งเพิ่มขึ้นในจังหวะที่ คืนคันเร่งนะครับหรือปิดคันเร่งนะครับก็ใช้เบรกหลังจะสลับกันไปแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราฝึกนะครับการใช้คันเร่งนะครับการใช้สายตาการสร้างลายนะครับการพลิกรถนะครับรวมถึงการใช้เบรกหลังไปด้วยนะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับเพื่อนๆ